สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 272 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0969026829 นะครับ หรือ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ วันนี้ก็เอาใจคนรักหลวงพ่อเงินกันบ้างนะครับนะวันนี้ก็มีรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อขันลงหิน มีเนื้อทองเหลืองมีนะครับนะมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากบูชานะครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกองค์แรกกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับพี่ๆครับ รูปหล่อองค์นี้นะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ดูครับ มีสาขึ้นทั้งองค์เลยนะครับนะองค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อตามุ้งเลยนะครับนะสวยมากครับพี่ๆนะครับ รูปหล่อพิมพ์นิยมองค์แรกนะครับ องค์นี้นะ ค่าฝุ่นค่า พระค่าฝุ่นหิ่งๆเลยนะครับนะ เดิมๆนะครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆบ้านๆนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินการชนวนนะครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับบูชานะครับ องค์ละ 400 บาทนะครับนะบูชา 400 บาทนะครับ ถัดมาองค์ที่2นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เนื้อขันลงหินนะครับนะเนื้อขันลงหินเป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับพี่ FC องค์นี้นะครับเห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ ใบหน้ายิ้มนะครับ ยิ้มรับทรัพย์เลยนะครับนะ ยิ้มนิยม ยิ้มรับทรัพย์นะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อ ขันลงหินนะครับ เบอร์2นะครับ ครับสวยๆเลยนะครับ ดูครับช่อนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อขันลงหินเนี่ยเนื้อเขาจะ มีความมันวาวแบบนี้นะครับนะครับ เนื้อขันลงหินนะครับเบอร์2นะครับ ถัดมาเบอร์3นะครับ เบอร์3เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับสี่ชาย สวยมากนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ FC ครับ เบอร์3นะครับ องค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับเด่น ทางด้านเรื่องเมตตามหานิยมดีนักแลเลยนะครับ สวยมากนะครับเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับ พุทธคุณนี่สุดยอดนะครับนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเบอร์3นะครับถัดมาเบอร์4นะครับเบอร์4เป็นองค์นี้นะครับพิมพ์นิยมองค์นี้เบอร์4นะครับ เป็นเนื้อขันลงหินนะครับ FC ครับ สวยๆเลยนะครับ เบอร์4นะครับองค์นี้นะครับ นะครับ เบอร์4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พระแบบนี้นะครับผมเช่าตามบ้านมานะครับหลายบ้านมีนะครับแบบนี้นะครับ นะครับนี่ครับ เห็นไหมจะมี ก้านชนวนนะครับนะเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับนะองค์นี้นะครับ นะครับ นี่ครับเป็นพระที่ทันหลวงพ่อเงินนะครับนะ ทันยุคการสร้างของหลวงพ่อเงินนะครับ สร้างราวๆปีพ.ศ. 2450 นะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมเบอร์4นะครับองค์นี้นะครับ ผมไปเช่าแถวโพทะเลแถวบึงนาราง เนี่ยแถวเนี้ยจะมีเยอะนะครับหลวงพ่อเงินนะครับตัวผมเองอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับนะเผื่อ FC ท่านใหม่ๆที่เข้ามารับชมยังไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนนะครับ ผมเป็นคนพิจิตรนะครับนะคนพิจิตร นะครับรับเช่ารับเหมาพระบ้านนะครับนะ เนี่ยครับก็เจอหลวงพ่อเงินเยอะนะครับนะ นี่ครับเป็นของคนเฒ่าคนแก่นะครับเขา บูชากันไว้นะครับนะเก็บกันมาบูชาเป็น รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับนะ นี่ครับ องค์นี้เบอร์5นะครับพี่ FC นะครับทันหลวงพ่อเงินนะครับ การันตีนะครับว่าทันหลวงพ่อเงินนะครับจากคนพื้นที่เลยนะครับ ทันแน่นอนนะครับนะ ครับเบอร์5นะครับ ถัดมาเบอร์6นะครับ องค์นี้เบอร์6นะครับ FC นะครับบางองค์ก็จะเปื้อนหน่อยนะครับนะเพราะว่า เดิมๆเลยพระไม่ได้มีการปัดการเช็ดอะไรเลยนะพระได้มาแบบนี้เลยนะครับ FC องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนะ เนื้อเขาเนี่ยนะครับจะออกเขียวอมเหลืองเห็นไหมครับ FC นะครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยจะออกเขียวอมเหลืองนะครับองค์นี้สวยมากนะครับ เป็นพระที่ บูชาได้อย่างสนิทใจเลยนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ เบอร์6นะครับองค์นี้เบอร์6นะครับ สวยนะครับหลวงพ่อเงินนี่นะครับ ดูมุมไหนก็สวยนะครับนะ นี่ครับก้านช่อนะครับนะ บางองค์แต่งตะไบลึกก็จะไม่ค่อยเห็นก้านช่อนะครับองค์เนี้ย นะครับก็จะเห็นเป็นเสี้ยวพระจันทร์นะครับนะก้านช่อนะครับตะไบลึกนะครับ ช่างในสมัยก่อนเขาจะตะไบทุกองค์นะครับนะ เนี่ยอย่างเนี้ยเบอร์7นะครับนะองค์นี้เบอร์7นะครับ นี่ครับเบอร์7นะครับองค์นี้ครับสวยๆเลยครับ FC น่าใช้บูชาได้เลยครับพี่ FC ครับองค์นี้เนื้อขันลงหินนะครับเนื้อขันลงหินนะครับ สวยมากนะครับ เบอร์7นะครับ FC องค์นี้ เบอร์7นะครับนี่องค์นี้ก็ การชอบไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขาตะไบลึกไปนะตะไบลึก นี่ครับเบอร์7นะครับองค์นี้นะครับสวยนะครับ ถัดมาเบอร์8นะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมเนื้อขันลงหินนะครับ องค์นี้เป็นเบอร์8นะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับพี่ FC เนื้อขันลงหินเบอร์8นะครับองค์นี้สวยนะครับ นี่รูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ FC ครับ นี่ครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับ นี่ครับ แบ่งปัน FC นะครับ สวยๆเลยนะครับ FC ครับ เบอร์8นะครับองค์ละ400บาทนะครับ ถัดมาเบอร์9นะครับนี่ครับเบอร์9นะครับ สวยๆเก่าๆนะครับเบอร์9นะครับตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ FC ครับ นี่ครับเบอร์9นะครับตรงนี้นะครับ นะครับสวยมากนะครับ โอ้องค์นี้สวยนะครับเลี่ยมทองได้เลยนะพี่นะ ครับเลี่ยมทองได้เลยนะครับนี่เบอร์9นะครับ ถัดมาเบอร์10นะครับเบอร์10องค์นี้นะครับนี่ สวยมากครับ FC เบอร์10นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมเบอร์10สวยสุดๆเลยนะครับ นะครับเบอร์10นะครับ นะครับ ถ้า เดี๋ยวผมให้ ใบบูชาหลวงพ่อเงินไปให้ด้วยนะครับนะ FC ครับท่านใดที่ ปิดพระกับผมวันนี้นะครับนะเดี๋ยวผมให้ใบคาถาบูชาหลวงพ่อเงินนะครับ ให้พี่ๆ FC ได้ท่องก่อนออกจากบ้านนะครับก่อนนอนนะครับ บูชาขอพรหลวงพ่อเงินนะครับนะเดี๋ยวผมไปถ่ายเอกสารมาให้นะครับนะ ครับ ถัดมาครับเบอร์11นะครับเบอร์11นะครับองค์นี้นะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ สวยมากครับ สวยมากเลยนะครับ นะครับนี่เก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ๆ นะครับน่าสนใจนะครับ น่าบูชานะครับแบบนี้นะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับทันหลวงพ่อเงินนะครับการันตีนะครับ นี่ครับ เบอร์11นะครับถัดมาเบอร์12นะครับ เบอร์12เป็นพิมพ์ขี้ตานี้เป็น เขาเรียกว่าพิมพ์สามชายนะครับ FC พิมพ์สามชายแล้วเนี่ยมีเส้นสังวานด้วยนะครับนะ องค์นี้มีเส้นสังวานนะครับสามชายเล็กนะครับองค์นี้ เนื้อเก่าเลยนะครับองค์นี้นะครับ สวยๆนะครับนะ น่าบูชานะครับแบบนี้นะครับ เบอร์ที่12นะครับองค์นี้นะเบอร์ที่12นะครับ ถัดมาเบอร์ที่13นะครับ FC ครับ นี่ครับเบอร์ที่13นะครับ สวยๆเลยนะครับนะพิมพ์นิยม นะครับ วัดบางคลานนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับท่าน เกิดในยุคสมเด็จโตนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเป็นอาจารย์ของ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรด้วยนะครับนะ ถัดมาเบอร์14นะครับเบอร์14นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ FC ครับ เป็นเนื้อขันลงหินนะครับองค์นี้นะครับเบอร์ที่14นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ ถัดมาเบอร์ที่15นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์พายคู่นะครับพิมพ์พายคู่หรือบางคนเรียกพิมพ์กายเทพนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหล่อโบราณพิมพ์ปั้นนะครับ เนี่ยเป็นจอบหล่อโบราณปั้นนะครับทีละองค์นะครับหล่อโบราณ คนโบราณสมัยก่อนเขาเรียกว่าเบ้าทุบนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับหล่อติดกันแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเห็นเม็ดขี้ตาไหมครับ แบบนี้ครับนะสวยๆครับนานๆพบเจอนะครับ เป็นพิมพ์ปั้นนะครับ น่าบูชาดีนะครับ นี่ครับ เบอร์15นะครับองค์ละ400บาทนะครับถัดมาเบอร์16นะครับ องค์นี้เบอร์16นะครับพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ สวยๆเลยนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้มีเม็ดแร่นะครับ มีเม็ดแร่ด้วยนะครับองค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นะครับเบอร์16นะครับ ถัดมาเบอร์17นะครับ นี่ครับเบอร์17นะครับ สวยเลยนะครับ เนื้อขันลงหินนะครับพี่ PFC ครับองค์นี้เบอร์ที่17นะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ FC นะครับเบอร์ที่17นะครับก้านช่อชัดเจนเลยนะครับ ถัดมาเบอร์ที่18นะครับ โอ้สวยมากนะครับองค์นี้สวยมากนะครับหน้ายิ้มเลยนะครับ นี่ครับสวยนะครับนะ ดูครับสวยๆเลยครับพี่ PFC ดูครับสวยมากครับ โอ้ดูครับ เบอร์ที่18นะครับสวยเลยนะครับ หน้ายิ้มเลยนะครับ ถัดมาเบอร์19นะครับองค์นี้นะครับ เนื้อขันลงหินนะครับองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับหมุนให้ดูนะครับทั้งองค์เลยนะครับ เนื้อขันลงหินนะครับ สวยนะครับนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะครับ ถัดมาเบอร์ที่20นะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นองค์ที่20นะครับ เห็นไหมครับเก่าสวยเลยนะครับ นะครับรอยช่อชนวนครับ ถัดมาเบอร์ที่21นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยครับเบอร์ที่21นะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ดูครับสวยๆเลยนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ ถัดมาเบอร์ที่22นะครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่เนื้อเงินยวงนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินยวงนะครับ ถัดมาเบอร์23นะครับ นี่แบบ เข่ากว้างนะครับผมนี้ เป็นพิมพ์ นิยมเหมือนกันนะครับวัดบางคลานนะครับ นี่เป็นแบบเรียกหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับแบบนี้เป็น มวลสารโลหะจากพระบูชาเก่านะครับของทางวัดนะครับ ใช้เนื้อมวลสารเก่านะครับเป็นพวกเนื้อพระบูชานะครับ ถัดมาเบอร์25 24นะครับองค์นี้เป็นเบอร์24นะครับ สวยนะครับองค์นี้ พระสวยๆเลยนะครับ ครับเบอร์24นะครับ งดงามมากๆนะครับ ศิลป์หลวงพ่อเงินรูปหล่อเนี่ยนะครับเป็นพระที่ สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่ครับรูปหล่อที่สวยที่สุดในประเทศไทยคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ศิลปะการ แกะแม่พิมพ์ นะครับสวยนะครับ องค์นี้เบอร์25นะครับ เบอร์25นะครับองค์นี้นะครับ สวยเลยนะครับ ถัดมาเบอร์26นะครับ นี่นะครับเบอร์26นะครับ สวยๆเลยนะครับเป็นเนื้อขันลงหินนะครับองค์นี้นะครับFC บูชาได้นะครับ ผมเปิดแบ่งปันองค์ละ400 บาทนะครับ FC ครับพร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับ นี้เบอร์ที่26นะครับ ถัดมาเบอร์ที่27นะครับ นี่ครับเบอร์ที่27เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาองค์นี้4ชายนะครับ มีเส้นสังวาน2ชั้นเลยครับ มีแร่นะครับตรงนี้มีแร่นะครับนี่ นะครับเบอร์27นะครับองค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ FC ครับ เห็นไหมครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่ครับ หล่อแบบเบ้าทุบนะครับเห็นไหมครับ เนื้อปิ้นเนื้อเกินนะครับนะ นี่ครับเบอร์27นะครับมีแร่ด้วยนะครับ ถัดมาเบอร์28นะครับอันนี้เป็นพิมพ์สามชายนะครับ นี้เนื้อแบบมะขามเปียกเลยนะครับ มะขามเทศนะครับนะ เบอร์ที่28นะครับองค์นี้นะครับเบอร์ที่28นะครับ ถัดมาเบอร์ที่29นะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ เนื้อขันลงหินนะครับองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับ FC ครับ นะถูกใจองค์ไหนก็โทรมา ปิดกันได้นะครับเบอร์โทร 0969026829 นะครับ องค์นี้มีแร่ด้วยครับ FC มีแร่ด้วยนะ เนี่ยครับเบอร์ที่29นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่29นะครับ ถัดมาครับเบอร์ที่30นะครับเบอร์ที่30นะครับ นิยมขันลงหินนะครับองค์นี้เนื้อขันลงหินนะครับ สวยนะครับ ถัดมาครับเบอร์ที่31นะครับ นี้เป็นนิยมแต่เป็นพิมพ์ B นะครับนิยม B นะครับ พิมพ์ B รู้สึกว่าจะมีแค่องค์เดียวนะครับเป็นพิมพ์หายากนะครับ FC ครับ ถัดมาครับเบอร์32นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ5ชายนะครับพิมพ์5ชายนะครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ สวยมากเลยนะครับ ครับพิมพ์5ชายนะครับเบอร์32นะครับถัดมาเบอร์ที่33นะครับ ตรงนี้นะครับเบอร์33นะครับ พิมพ์นิยมนะครับตรงนี้สวยมากนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สวยมากเลยนะครับเบอร์ที่33นะครับองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับเบอร์34นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา4ชายนะครับ FC นะเป็นพิมพ์ขี้ตา4ชายนะครับองค์นี้ครับ นะครับสวยๆเก่าๆเลยครับ นะครับ ถัดมาครับเบอร์35นะครับ นี่ครับเนื้อขันลงหินนะครับสวยๆเลยนะครับ FC นะครับสวยๆเลยนะครับ ถัดมาครับองค์สุดท้ายเบอร์36นะครับ นี่ครับ พิมพ์นิยมนะครับเบอร์36นะครับ นะครับ ช่องทางการติดต่อร้านผมนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ บูชานะครับ วันนี้นะครับ เปิดแบ่งปันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ให้บูชาองค์ละ400 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ สนใจรายการที่เท่าไหร่นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ